นะ
ไอติมมะพร้าวอ๋อขูดเนื้อมะพร้าวจากลูกมะพร้าวก่อนนะ
ครับ ครับผม
โอ้โห สุดยอด
ขูดเนื้อก่อน
นครปฐมต้องกินมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วยปะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำหอม
เหรอ
มันเป็นน้ำหวาน
เป็นน้ำหวานอ้าวอ้าวอ้าวแล้วไงใส่เครื่อง
ครับ ใส่เครื่องอ่าดู
ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวหนูเอาข้าวเหนียวลูกชิดหน่อย
ข้าวเหนียว ลูกคิดหน่อย
อ่า
อ่า
โอ้โหดูนี่
แล้วก็ตักไอติมใส่
แล้วก็ตักไอติมใส่
ครับ อย่างนี้
ไอติมนี้ก็มะพร้าวล้วนๆหรือเปล่าพี่
ก็เป็นเนื้อไอติมแล้วก็เป็นกะทิ
มันกะทิอ่า
ครับเป็นกะทิสดนะ
ที่สดว้าวขึ้นชื่อขึ้นชื่อ
ครับ
ติมมะพร้าวกะทิสด
เนื้อมะพร้าว
ใส่ในลูกมะพร้าวเลยนะแล้วข้างล่างใส่อะไรบ้างพี่
ใช่ค่ะ มีข้าวเหนียวกับลูกชิ้น
ข้าวเหนียวลูกชิ้น
ก็มีข้าวเหนียวมีลูกชิดใส่ถั่ว
อ๋อ ขึ้นชื่อเหรอเจ้าเนี่ย หรือว่าไงคนมาเดินผ่านเราต้องกินอร่อยไหมพี่
อร่อย
ก็
เคยกินไหม
ว่าหนูกินกินตลอดมาก็กินหนูซื้อ
โอ้โหใช้มะพร้าวอ่อนสด
ใช่อร่อย
อยากกินเนื้อมะพร้าวอ่ะ
ตัวตัว
ๆเนื้อมะพร้าวเอา
ตัวกินนี่ไงตัวกิน ตัวกิน
เอ้ยยูต้องใส่ถุงมือก่อน
ส่วนที่สองตาม
เท่าไหร่นะเนี่ยพี่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทโอ้ยนมสดไม่เอาพี่
ครับ นมสดไม่เอาอ่า
อ่าโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยยี่สิบบาทหากินที่ไหนได้เนี่ย
ครับกินที่นี่ได้ที่เดียว
โอ้ กินที่นี่ได้ที่เดียวนครจังหวัดนครปฐมนะโอ้โหสุดยอด
ครับ
อือหือเพื่อนๆไอติมยี่สิบบาทไอติมมะพร้าวสดมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหวานอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกยี่สิบบาทได้ทั้งกินมะพร้าวทั้งลูกนะโอ้โหนี่ระหว่างรอไปเอารถพาแม่มาหาหมอที่โรงพยาบาลมันอดไม่ได้ที่จะต้องหยุดนั่งกินก่อนเนี่ยอือหือ โอ้โห โอ้โหหวานมัน อร่อยมาก สุดๆมาจังหวัดนครปฐมต้องมากินนะเพื่อนๆนี่ มะพร้าวน้ำหอมไอติไอติมสุดยอดนี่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 เพื่อนๆไม่กินแล้วจะเสียใจนะเพื่อนๆนี่นี่นี่สุดยอด อือหืออือหือ เดี๋ยวหามะพร้าวก่อนเพื่อนๆหามะพร้าวก่อน มะพร้าวมันอยู่ตรงไหน นี่มะพร้าวมันอยู่ก้นๆนี่เพื่อนๆนี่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  อืม โอ้หื จะบอกให้ อากาศเย็นวันนี้นะเพื่อนๆ เมืองไทยไม่ค่อยมีอากาศเย็น เมื่อเช้าตื่นมาลมพัดชิลๆๆอากาศเย็นๆ รู้สึกว่าแสบๆคอนะ แต่มันอดใจไม่ได้แหละเพื่อนๆ เนี่ย อดใจไม่ได้ ยังไงก็ต้องกิน แล้วไงแล้วไงแล้วไง อืม สุดยอด เนี่ย อื้อฮือ เขาบอกว่าที่อื่นไม่มีกิน ที่อื่นมันขายแพงกว่านี้ รู้เปล่าว่าราคาอย่างนี้มะพร้าวอย่างนี้ถ้าไปกินในห้างในมอที่เขาขายอยู่นะ ไม่ต่ำกว่า หกสิบหรือเจ็ดสิบนะ ไม่รู้นะ คิดว่างี้มันจะแพงกว่ากันเป็นร้อยเท่าเลย แต่อันนี้แค่ยี่สิบบาท เขาบอกยี่สิบบาทเพื่อนๆ สุดยอด มีครบเครื่อง มีข้าวเหนียว มีลูกชิด อือหือ อือหือ โอ้โห อื้อหือ เพื่อนๆ มาดูคลิปนี้แล้วอยากกินนะ มาจังหวัดนครปฐมนะ คอมเมนต์ โทรมาหา Natalie ก็ได้นะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก สอง เก้า หก ห้า หนึ่ง แล้วจะบอกว่าคนขายไอติมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อยู่แถวแถวหน้าโรงพยาบาลนครปฐม มันอร่อยมากๆ แล้วก็ถ้าอยากกิน อย่าลืมคอมเมนต์ กด Subscribe นะ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดแชร์นะ ถ้าใครชอบกินไอติมมะพร้าวเพื่อนๆ มันสุดยอด มันอร่อยมาก ไปแหละเพื่อนๆ อย่าลืมนะ กดไลค์นะ บ๊ายบาย